โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์ เลขที่ 443 หมู่ 12 ตำบลบ้านหมอ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขต 1 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางศรีลักษณ์แก้วศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 730 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 32 คน เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันได้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 โรงเรียนของเราได้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาติดต่อราชการเพื่อความปลอดภัย อันดับแรก ต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกาย และต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มาติดต่อราชการ ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้ง และอย่าลืม Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม 1-2 เมตร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ทำให้สถานศึกษาทุกแห่งไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ดำเนินการกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากแนวทางดังกล่าว โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์จึงได้คิดค้น BM COVID Model เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนโดยมีรายละเอียดดังนี้ Being Professional Organization การสร้างความเป็นมืออาชีพขององค์กร คือสามารถปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนให้สอดคล้องกับสภาวะการณ์ปัจจุบัน Mutual Benefit การคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ Cooperation and Understanding การสร้างความร่วมมือและความเข้าใจกับผู้ปกครองและชุมชน Online On Hand On Demand รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตอบสนองความต้องการของผู้เรียน Visit and Follow เยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อรับฟังปัญหาและรวบรวมข้อมูล Improvement การปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่ได้จากการตรวจเยี่ยมบ้าน Development การต่อยอดการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูจิรภาอยู่เจริญนะคะ หรือว่าคุณครูแตงค่ะสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ หรือที่เราเรียกกันว่าออนไซต์นะคะ ทีนี้ทางในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเราเนี่ยก็ได้มีการปรึกษาหารือกันนะคะว่าโรงเรียนไม่ได้เปิดนักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเราจะมีวิธีการจัดการศึกษาอย่างไรนะคะ เราก็ได้มีการประชุมผ่านไลน์นะคะว่า เราจะ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันนะคะแล้วก็แบ่งวิชากันนะคะแล้วก็จะจัดการเรียนการสอนกันในรูปแบบของการเรียนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่ง ครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไปนะคะ เราก็จัดตารางสอนนะคะ ให้ครอบคลุมทั้งทุกกลุ่มสาระนะคะ แล้วก็ให้ครูแต่ละวิชาเนี่ย แบ่ง วิชาที่จะรับผิดชอบกันนะคะ ก็โดยเฉลี่ยกันคนละประมาณ 3 วิชานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำวิธีการสอนนะคะ วิธีการสอนของเราก็คือเราจะทำ เป็นคลิปการสอนนะคะ สั้นๆประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ส่งไปใน ทางไลน์กลุ่มชั้นเรียนของแต่ละห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็จะศึกษาจากคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ ส่งงานกันเข้ามาทางไลน์นะคะ ส่วนในการไลน์เนี่ยทางไลน์เวลาเราจะส่งงานเนี่ยเราก็จะจัดแบ่ง ตั้งเป็นอัลบั้มไว้ทั้งหมด 3 วิชา 3 อัลบั้มนะคะ แล้วแต่ คุณครูประจำชั้นนะคะ 1 ก็คือเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งตั้งอัลบั้มทุกวันนะคะ เป็นการลดภาระของคุณครู และอีกอย่างหนึ่งคือผู้ปกครองเนี่ยสามารถยืดหยุ่นนะคะ ส่งงานย้อนหลังได้ ผู้ปกครองก็จะส่งงานตามอัลบั้มของคุณครูที่รับผิดชอบนะคะ คุณครูก็จะเช็คเวลาเรียนนะคะ โดยการให้เวลาเรียนที่มีการยืดหยุ่นนะคะ บางบ้านก็อาจจะสามารถเรียนได้ตามตารางเวลานะคะ แต่นักเรียนบางคนนะคะ ก็ไม่สามารถเรียนได้ตามเวลา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ หรือเวลาค่ำหลังเลิกเรียนนักเรียนก็จะส่งงานเข้ามา คุณครูก็จะยืดหยุ่นนะคะ เรื่องของการเช็คเวลาเรียน แล้วทีนี้ เรามีวิธีการวัดผลประเมินผลอย่างไรนะคะ เราก็จะวัดผลประเมินผล โดยการทำกิจกรรมนะคะ โดยการให้นักเรียนส่งใบงานเข้ามานะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของ Live Worksheet นะคะ Google Form นะคะ ที่คุณครูได้ทำข้อสอบส่งเข้าไปนะคะ เป็นการเก็บคะแนนของนักเรียนนะคะ แล้วในแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสนะคะ ของแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีการสรุปเนื้อหาสาระของบทเรียนในแต่ละวันนะคะ ซึ่งเวลานั้นเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ผู้ปกครองนะคะ สะดวกผู้ปกครองเลิกงานกลับมาถึงบ้านก็สามารถที่จะ ร่วมรับชมร่วมเรียนไปกับนักเรียนได้นะคะ ก็จะไม่เป็น ให้นักเรียนได้เรียนอยู่เพียงลำพังค่ะ ก็เป็นวิธีการทั้งหมดของ สายชั้นป .5 นะคะ ที่เราได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ
สวัสดีครับผมนโมนะครับผมจะมารีวิวหนังสือไดโนเสาร์ ทะลุ มิตินะครับเนี่ยครับมันจะสามารถที่จะสแกนและสามารถดูได้ว่าหน้าไหนมันสามารถสแกนได้นะครับหนังสือนี้ดีมากครับเพราะว่ามันจะเห็นว่า ตัว ไดโนเสาร์เป็นสามมิตินะคะอย่างเช่นหน้านี้ อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ค่ะ ดิฉันนางสาวนงรักแทงบุรีหรือคุณครูรุ่งน้ำค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาแสนสุข
ใส่สีลงไปในนมใส่สีลงไปในนม ค่อยๆหยดให้ครีมช่วยน้องหยดค่อยๆหยด สีเขียว หยดให้มันห่างกันอ่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิสราสายบุตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1เลขที่30อยู่โรงเรียนอนุบาล
สอง สาม
สวัสดีค่ะ น้องไอกำมาทำวิทยาศาสตร์เรื่อง อาทิชู่ครอบขวดแล้วน้ำไม่ไหลนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แค่มีขวดน้ำสองขวดนะคะ แล้วเติมน้ำให้เต็มแบบนี้นะคะ ให้ล้นเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วเราเอาทิชชู่อันนี้นะคะ มาประกบกับตรงนี้นะคะ แล้วทำแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะ แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วอีกทีนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมาเลยค่ะ แล้ว นี่ค่ะน้ำก็ไม่ไหลค่ะ ห้ามไปตกมันด้วยนะ
โอเค
เอง
อ่ะปิดคลิป
ปิดคลิปกดไลค์กดแชร์มา